จริงๆก็ใช้มือก็ได้นะครับ เห็นไหมอยู่ในกล้องไหมโอเค เดี๋ยวผมจะไปเทว่ามันจะมี อะไรอยู่ในนี้ นะ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง Studio Channel ดับแรกนะครับวันนี้เราจะมา ซ่อม แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับที่มันเสื่อมนะครับแล้วก็ไม่มีแรงดังที่ เขาว่าไว้นะครับประมาณ5 แอมป์นะครับ12 โวลต์5 แอมป์นะครับ แล้วก็นี่ก็ แบตเตอรี่ก็ปกติ วัดให้นะครับ ดูนะครับนะ นี่ไงครับ ปกตินะครับ 12.65 นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ผมจะมา เติม น้ำกลั่น แบตเตอรี่นะครับ เราจะมาเติมในนี้นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ผมจะแกะฝาที่มันปิดไว้นะครับที่มัน ปิด มีช่อง ประมาณ6ช่องในนี้นะครับ แล้วก็มีที่ที่มันงัดเนี่ยมีสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็แกะเอางัดตรงนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกัน นี่ไง ก็เมื่อกี้ก็ผมแกะแล้วนะครับก่อนหน้าผมแกะแล้ว แต่ว่าแกะไม่ได้ยากนะครับมันก็เลยติดไม่ค่อยแน่นนะครับ แล้วก็มันจะมีฝานะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ นี่นะครับแล้วก็ผมจะเปิดฝานี้ก็ใส่น้ำกลั่น เข้าไปนะครับ ฉีดกับอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า สลิงนะครับสลิง ฉีดยานะครับ ผมก็คิดนานนะว่า <laughs> ลืม นะครับก็ฉีดกับอันนี้นะครับประมาณ10ช่องหนึ่งก็ประมาณ10 NL นะครับนี่ก็นี่ประมาณ5นะครับต้องประมาณ2เข็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้นะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่เราจะแกะดูก่อน เปิดฝานะครับ จริงๆก็ใช้มือก็ได้นะครับ แต่สะดวกใช้ ที่หนีบดีกว่านะครับ มันดู เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้ามีประโยชน์ ก็กดแชร์ด้วยนะครับบอกเพื่อนด้วยนะครับ นี่ก็ผมจะใส่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทว่ามันจะมี อะไรอยู่ในนี้นะ อันนี้ก็ผมจะใส่น้ำกลั่นเข้าใน ขวดนี้ครับ ใสมากนะมันใสมากนะครับทุกคน น่าจะพอแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ ในรูนี้นะครับประมาณ 10 ml นะครับ แล้วผมจะเอา เตาร้อนอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะเอาเกานี้นะครับ เขา ของปิดหน้าจอมือถือนะครับ นั่นไง มันก็ติดแบบนี้นะครับทุกคน เป็นกาวยางนะครับ ก็พอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ติดประมาณนี้นะครับทุกคน ก็แปะเหมือนเดิมปิดได้เลย ได้เวลาแกะก็จะแกะง่ายนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนมาซ่อมแบตเตอรี่ที่มัน ไม่มีแรงดันนะครับ แรงดันเขาประมาณ 5 แอมป์นะครับ แล้วก็เวลาจะสตาร์ทรถก็มันไม่มีแรงนะครับที่มันจะสตาร์ทนี่ว่า สตาร์ทก็มันติดแน่ว่าแต่ว่า มันช้ามัน ประมาณนี้นะครับก็มันจะติดก็มันหยุดก่อนแล้วก็มันจึ๊บ มันติดเลยนะครับติดเครื่องเลยนะครับ อ๋อ เป็นรูเลย โอ้โห ก็พอดีนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดเข้า YouTube นะครับ โอเคนะครับทุกคน สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย